แล้ว
ห้าเก้ากับบวกทั้งแม่
คนถูกทั้งหมู่บ้านเลยที่เรายินรถร้องเนี่ย
ครับ
ถูกทั้งหมู่บ้านเลยถูก
<laughs> พอ พอไปจอดอยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่ด้วย
เยอะมาก ครับ
กอดก็เก้า
อืม
แล้วมือเขาก็ห้ามาจับตรงนี้ก็ยังไงก็ห้าเก้าห้าเก้า
ก็ทะเบียนก็เก้าห้า ฝันเห็นรอสิบอีก
ไปขายลอตเตอรี่ที่ไหนก็บอกพี่ ซื้อเลยเก้าห้าห้าเก้าไปที่ไหนก็ ห้าเก้าเก้าห้าครับ
ดวงเขาจริงๆนะครับนอกแล้วแต่ดวงมากเลย
ขนาดว่าเลขหนึ่งห้าถ่ายให้แม่ดูแม่ยังบอกว่าหนึ่งสามเลย
ถ้าไทยดูชัดๆเลย
ครับ
วันหนึ่งสามเอ้ยหนึ่งห้าแต่แม่ไปดูเป็นหนึ่งสามอีก
หนึ่งห้า เป็นหนึ่งสามยังเถียงกันเลยบอกแม่เอาแม่ตามใจแม่เลยแม่ชอบตัวไหนแม่ซื้อเลยแม่เห็นหนึ่งสามเขาเจ้าที่เขาให้หนึ่งสามแม่ก็ซื้อหนึ่งสามแต่ว่าผมเห็นหนึ่งห้า
ก็เลยมิ อืม
ยังพูดกับแม่เลย
อยากได้เลขเด็ด อย่าลืม กดติดตามช่องคนเมืองพุทธ
แล้วที่พี่แนงได้เลขถูกลอตเตอรี่ทุกงวดเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งน่าจะได้
ได้จากจากนี่เลย
จากไหว้
จากไหว้ที่นี่เลย
อืมจากไหว้ขอพร
ไหว้แล้วก็ ขับขอพรหลวงปู่สวงขอพรพญานาคขอพรหลวงปู่สวงส่วนมากว่าผมก็นับถือหลวงปู่สวง
ส่วนมาก ครับ
ตรงนี้ก็
นับถือมากเลย
ครับนับถือหลวงปู่สวงเพราะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรก็นับถือหลวงปู่สวงมาตลอด ก็ไหว้ไหว้ขอพรหลวงปู่สวงนี่ก็ฝันความฝันอย่างงวดที่แล้วก็ฝันว่ารัชกาลที่สิบมาตกตรงบาตรงนี้
อ๋อ
มากอดตรงนี้ก็
แต่
ก็ตีว่าเป็นเขามา กอดก็เป็นเก้ากอดก็เก้าก็นี่ก็มือเขาก็ห้าก็ตีว่าเก้าห้า แล้วก็ฝันว่าลุงบุญสวงอุ้มไก่มาก็เดินตามทางเนี่ยเดินมาเดินมาผมก็อยู่ตรงรถตรงนั้น
รถ อืม
ก็เดินมาก็บอกอ้าว ให้ไก่เขาบอกให้ไก่ ไก่เป็นไก่แจ้สีเหลืองๆให้มาก็เลย ก็เลยพูดว่าหลวงปู่ให้ผมต้มเหรอเขาก็แล้วแต่มึงเขาก็เดินไปเลยก็ก็เลยบอกว่าผมไม่ต้มหรอกผมจะเอาไปเลี้ยงไก่ไก่สวยจะเอาไปเลี้ยง ก็ตีว่าไก่ก็เก้าก็มือกอดมือกอดก็ห้าว่ามือมือกอดข้างเดียวก็ตีว่าเป็นห้าเก้าห้าครับเป็นเก้าห้าเก้าห้าตลอดแล้วก็เลขหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้มาจากหินตรงนั้นแหละตก
ครับ ตีเป็นห้า อืม ตกหินจากหินด้วย
ครับ ถ่ายเห็นภาพ ก็ยังไปนั้นก็ยังไปหาปูกำแสนก็ยังเล่าให้ปูปูกำแสนฟังว่า
หนึ่งห้า
ถ่ายรูปเห็นกับหินหนึ่งห้าหินมันตกมาจากข้างบนไม่ทะลุ
ครับ
ก็ ไม่รู้ว่าทางปูกำแสนเขาได้ซื้อมั้งไหมทางพี่บุญช่วย
ครับ
อันนั้นก็เล่าให้เขาฟังเพราะว่าไปไปหาเขาที่นู่น ไปทำบุญที่นู่น
ครับอืม
ครับ
แล้ว ความฝัน เลขทะเบียนรถก็เต็มเต็มเลย
ครับทะเบียนรถสองคันทะเบียนรถหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็อีกคันหนึ่งก็ห้าห้าเก้าห้า
ครับ
ไปทำโรงทานน้ำมะพร้าวเมื่อเมื่องวดที่แล้วเนี่ยไปทำโรงทาน น้ำมะพร้าว จะกลับบ้านขับสตาร์ทไม่ติดรถขับไปไปจอดไว้สตาร์ทไม่ติดก็เลยจอดทิ้งไว้นั้น สามสี่วันอยู่ดีก็ร้องอีกรถ ห้าเก้าห้า
ครับนั่นแหละคือคือถ้าโจทย์ไว้นานแท้ผมก็เห็นอยู่เอ๊ะทำไมไม่ขับไป
ไปจอดจอดไปนั่นแหละไปทำไปทำ
สตาร์ทไม่ติด
ครับสตาร์ทไม่ติดครับอยู่ๆดีก็
โอ้
ร้อง ร้องก็คนขายลอตเตอรี่ด้วยกันเขาไปไปเจอไปเจอแม่บ้านเขาบอกว่ารถพี่ร้องไปช่วยดับให้หน่อยเข้ามาก็ให้โทรโทรบอกว่ารถร้องบอกว่าถอดแบตออกเลยถ้ามันร้องถอดแบตออกเลยอยู่ดีก็ร้อง นั่นแหละก็ได้ มั่นใจว่าเก้าห้าห้าเก้ากับบวกพันด้วย
แล้ว คนถูกทั้งหมู่บ้านเลยที่เรายินรถร้องเนี่ย
ครับ
ถูกทั้งหมู่บ้านเลยถูก
<laughs> เพราะ เพราะไปจอดอยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวง
เยอะมาก
ทำบุญด้วย
ปู่ด้วย
ครับ
นับถือ
ครับที่ที่จริงแล้วก็งวดที่ผ่านมาทั้งล่างบนเลยเนาะทั้งเอ้ยทั้งถูกหมดเลยเนาะท้าย
ครับ ครับทั้งล่างทั้งบนเลย
ใช่
ถูกหมดเลยนะครับถึง
ครับ ทั้งหนึ่งห้าทั้ง เก้าห้า
ครับ
ทุกหมดเลย
ถ้า เอฟ ซี ได้ชมคลิปเนี่ยเพราะว่าเน้นๆมากเลยกับหนึ่งห้ากับเก้าอ่าห้าห้าเก้าเนี่ย
ครับ
ชัดมากทะเบียนรถนี่เอฟถ่ายจนไม่รู้จะถ่ายยังไงแล้วฮะ
วันที่พี่ไปทำข่าวที่ว่าทำโรงทานน้ำมะพร้าวก็ยังไปถ่ายก็ยังชี้บอกว่า
ทะเบียนรถครับ
ทะเบียนรถรถคันคันสีแดงนี้ลูกสาวฝันด้วยฝันว่าแม่เขาขับไปคว่ำ
อืม
แม่ไอ้ลูกสาวเขา
ก็ว่ายังบอกว่า
ไปคว่ำ
ก็ฝันด้วยมัน
ครับ ก็เลยบอกยังบอกกับพี่เลยบอกว่า
ถ้าลูกสาวฝันอ่ะแม่นด้วยนะ
ทะเบียนออกแน่นอนไอ้ไอ้เนี่ยห้าห้าเก้าห้าเนี่ยไอ้เก้าห้าเนี่ยออกแน่นอนเลยข้างหลังเนี่ย
โอ้ฝันว่าไปคว่ำด้วยใช่ไหม
วันนั้น ครับ
ลูกสาวเขาฝัน
โอ
ลูกสาวว่าความตรง
ฝันว่าแม่
้
น้ำตกเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ว่าแม่เป็นคนขับรถแล้วตกตรงไอ้น้ำตกที่เรามาน่ะ
น้ำตกข้างหน้า นั่นแหละ
อ๋อ
เออ แล้วทีนี้เขาเขาฝันเสร็จแล้ว
ตรงลานหินนั่น
ตรงลานหิน
ครับ
ก็เลยบอกเนี้ยงเราซื้อทะเบียนรถเลยลูกยังไงก็ออกถ้าเนียงฝันก็ ทีนี้
ถ้าลูกสาวเขาฝันนะลูกสาวเขาฝันแม่น
พอเสร็จแล้วรถก็ไปเสียอีก
อืม
ไปจอดไว้ก็เสียเสียแล้วก็ซัดมันก็ร้องอีก
<laughs> ก็เลย ไอเสียไม่เท่าไรอีกแล้วก็แล้วร้องอีก
มา
ร้อง
ก็เลย
ร้องอีก
อีก
มั่นใจ
มาร้องอีกเลยมั่นใจเลย
มั่นใจเลย แล้วคนถูกเยอะด้วยนะในในกระท่อมลาสังขารหลวงปู่แถวบ้านรุนนี่ถูกเยอะมาก
ครับ
จ้ะ
ครับ
เขาว่าถูกทุกคนเลยนะครับถูกเยอะมาก
เพราะว่าเลขมันเลขเก้าห้าไปจอดนั้นด้วยมันเลขมันออก
แล้วมัน
อืม
รถมันขับอยู่ดีๆ อยู่ๆมันก็สตาร์ทไม่ติดบวกกับว่าลูกสาวฝันด้วย แล้วตัวเองทางนี้เขาก็ฝันว่าได้อุ้มไก่ที่หลวงปู่ให้ยังไงก็มีเก้า
ได้อุ้มไก่อีก
ครับ
เออ
ไงก็เก้าแน่นอนเนาะ
เก้าไก่ก็ยังไงก็เก้าเพราะอุ้มอุ้มยังไงก็ห้าอุ้ม
คือ
อุ้มไก่
มันรวมๆกันหลายๆอย่างนะ
แล้วก็ ฝันว่ารัชกาลที่สิบมากอดตรงบ่ากอดก็เก้า
อืม
แล้วมือเขาก็ห้ามาจับตรงเนี้ยก็ยังไงก็ห้าเก้าห้าเก้า
ก็ทะเบียนก็เก้าห้า ฝันเห็นรอสิบอีก
ไปขายลอตเตอรี่ที่ไหนก็บอกพี่ ซื้อเลยเก้าห้าห้าเก้าไปที่ไหนก็ ห้าเก้าเก้าห้า
เขาก็บอกเขาก็บอกแทบทุกบ้านเนาะ
บอกก็ไปทั่วแต่ว่า
บอกไปทั่ว
ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใครจะได้มั่งก็ไม่รู้ <laughs> ครับ
ครับเนาะ อืมแล้วแต่ดวงเขาจริงๆนะครับเนอกแล้วแต่ดวงมากเลย
ครับ ขนาดว่าเลขหนึ่งห้าถ่ายให้แม่ดูแม่ยังบอกว่าหนึ่งสามเลย
ถ้าไทยดูชัดๆเลย
ครับ
ว่าหนึ่งสามเอ้ยหนึ่งห้าแต่แม่ไปดูเป็นหนึ่งสามอีก
หนึ่งห้า เป็นหนึ่งสามยังเถียงกันเลยบอกแม่เอาแม่ตามใจแม่เลยแม่ชอบตัวไหนแม่ซื้อเลยแม่เห็นหนึ่งสามเขาเจ้าที่เขาให้หนึ่งสามแม่ก็ซื้อหนึ่งสามแต่ว่าผมเห็นหนึ่งห้า
ก็เลยไม่ อืม
ยังพูดกับแม่เลย
ครับเนาะเป็น
ครับ
คือมันแล้วแต่บุญแล้วแต่ดวงของใครเนาะ
แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนาตรงนี้โชคของใครโชคของมัน
อืมโชค ใช่ใช่
ครับตรงนี้เหมือนทำบุญทำบุญทำด้วยทำให้กันไม่ได้ ก็เหมือนกันเหมือนกับเลขนี่แหละ เลข
เขา
วาสนาใครวาสนามันครับได้เลขมาที่เดียวกันยังซื้อไม่ถูกไม่ถูกเหมือนกันเลยได้มาจากสำนักเดียวกันก็ยังซื้อผิด
เขาไม่ชอบเนาะ
ครับที่ผม ยังคิดอยู่ว่าที่พี่ว่าไอ้ฝันเห็นในขับรถคันเก่าไอ้ บริษัทเก่าใช่ไหม
ครับ
ก็
แต่
ยังอยู่นะเลขเก้าว่านะ
ก็เลข
เลขเก้า
เลขเก้า
เลขเก่า
ยังอยู่
ยังอยู่นะ
เลขเก้าอะไรฮะเก้า
ครับ
ยังไงก็ตามอายุของเราสิบไว้มั่งก็ได้หกแปดหกเก้า
ครับ
ครับแล้วก็ยังเหลืออีกตรงนั้นก็คือตรงที่ว่าหนึ่งห้าที่รถคว่ำเนาะ
แล้วมันก็ต้องมาหกห้าคือกลัวว่ามันจะมาหัวลงอีก
กลัวกลัวจะมา ห้าห้าใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
เออห้าห้ายัง ห้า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 เก้าเออห้าอะไรนะห้า
ทะเบียนเขาห้าห้าเก้าห้า
ห้าห้าเก้าห้าใช่ไหมครับ
ครับ
จ้ะ
ยังเหลือห้าห้านี่จะเบิ้ลไหม
ยังเหลือห้าห้า
ครับ
ยังคิดอีกชอบไหมพี่
ไม่แน่ไม่แน่ลองดูนะเพราะว่า
อ๋อนะ
แต่ทะเบียนทะเบียนคัน
เขาฝันเพราะว่าถ้าฝันเห็นคนนี้ก็คือเป็น คือเรียกเขาว่าแม่นี่คือเขาเป็นเจ้าของบริษัทที่ว่าเราทำงานกับเขาที่มีบ้านมีรถมีอะไร
โอ้
ก็ไปทำงานกับเขาเนี่ยแหละ
ก็คือเรานับถือเขาเป็นแม่
รับถือเขาเป็นแม่เขาเป็นเจ้าของบริษัทก็เรียกเขาแม่มาตลอดแม่พัด
จ้ะ
นับถือนับถือเขาเป็นแม่เลย
ครับรับถือเป็นเป็นแม่
อ๋อ
ก็เขาเป็นเจ้าของบริษัทสมัยก่อนเนาะเราไปทำงานเรามีบ้านมีรถมีเงินซื้อไร่ก็คืออยู่กับเขาแหละ
พัดตลอด ทำงานกับเขา ในบ้านมีรถ
กับเขา
ครับ
จ้ะแล้วฝันเห็นเขา
คือ
ฝันเห็นเขา
แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าฝันเห็นทีไรก็คือว่า
แต่ แต่เจ้าของบริษัทคนนี้ ซึ่งว่าผมนับถือเขามากนับถือเป็นเรียกเรียกแม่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 ไอปากเรียกแม่เขามาตลอดก็เรียกแต่แม่แม่มาตลอดเห็นที่ไหนก็เรียกแม่แม่พัดตลอดเห็นที่ไหนก็เรียกเรียก
คือ
แกเป็นแม่เป็นแม่คนที่สองเลย
คือพูดง่ายเรียกแบบไม
ไม่ไม่อายปากเลย
่ ไม่อายปากเลยเรียกแบบความศรัทธาจริงๆ
ครับ
ก็
นะ
ครับ
คือเราอยู่กับ
อืม
เราอยู่กับเขา
เขาเนาะเราไปทำงานไปทำงานเราไม่มีอะไรเรามีบ้านมีรถมีอะไรก็กับเขาไง
ทำงาน ไปขับรถไป ขับรถอยู่ตรงนั้นจนมีบ้านมีรถมีที่มีอะไรตรงนี้
ทีนี้เขาฝันเห็นก็คิดว่าดีแหละก็ยัง
ก็ฝัน แต่ส่วนมากส่วนมากเลยถ้าฝันฝันเห็นเพื่อนเก่าที่ขายน้ำยาด้วยกันที่อยู่ในบริษัทเดียวกันน่ะจะออกเลขเก่าตลอดเลย
จะเรียกเก่าตลอดเลย
ครับจะออกเลขเก่าตลอดเลยเลขที่ว่าเราซื้อเราซื้องวดนี้ไม่ออกมันจะออกงวดหน้าอะไรเงี้ย
คือเราซื้อแล้วมันยังไม่ออกนะ
มีมีเลขไหนที่ซื้อแล้วไม่ออกบ้าง
ก็มีสองหกสาม
เลขที่บ้านเขา
เลขเลขที่บ้านแล้วก็มีเลขเลข
เลขที่บ้านเลขอะไรครับเลขที่บ้านเนี่ย
แปดหกเก้า
สองหกสาม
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 ครับแล้วก็เลขหนึ่งศูนย์
เลขหนึ่งศูนย์
ครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่ง
หกแปดหกเก้านี่แหละ
หกแปดหกเก้า
หกแปดหกเก้า
อ่าเลขที่ว่าตามจริง
ครับที่เรียกไม่ออก เลขหกแปดหกเก้าคือเลขทะเบียนรถเขา
เลขทะเบียนรถเขา
ครับ
ๆมันบวกกับว่าอายุ
อ๋อ
เลข
ของเราสิบได้ไง
จด
อายุของของรถสิบด้วย
อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่ออกเนาะ
ครับ
ยัง
ยัง
เพราะว่าเลขที่รักสุดก็หกแปดหกเก้าเนี่ยหกแปด
มันออก มันออกยี่สิบแปดออกเก้าห้าแล้วมันก็ต้องมีอายุ
อ่ะที่พี่ชอบที่สุดเลข
ตอนนี้ชอบสุดคือเลขสองหกสาม
สองหกสามเลขที่บ้านทะเบียนบ้าน
ครับ เลขที่บ้าน
สองหกสามสามหกสองโอ้
ครับ ครับ
สองหกสามสามหกสอง
แต่ส่วนมากเลขที่บ้านเลขที่บ้านมันจะ
กลับไปกลับมานะ ไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกสอง
มันจะออกมันจะออกไม่ออกตรงมันจะออกตัวตัวย้อนกลับหรือว่าตัวตัวกลางมาอยู่หลังตัวหลังมาอยู่
ก็
มาอยู่หน้า
มันจะออกมา
อยู่ประมาณเนี่ย
หก
เลข
สองสามสามหกสองแต่ว่าไอ้สองหกสามตรงๆไม่เคยออกเลย
อืม
ไม่เคยออกยังไม่เคยออก
ไม่
แต่ว่าจะ
ไม่เคยออก
เคย
มันจะออกจะย้อนย้อนมาอย่างเงี้ย
ถ้าได้ก็จะได้แต่โต๊ด
ได้แต่โต๊ด ได้โต๊ดมาตลอด
เลขที่บ้าน
จะเอาทุกปีอยู่เงี้ย
ท้ายหกสามยากมาก
โอ
สาม้
ยากมากเนาะ
ครับแต่ไม่รู้ว่า
แต่ว่า
งวดนี้ก็ไม่
ก็
ไม่
แน่
งวดนั้นที่มันออกสามหกสองก็แฟนเขาดึงสองหกสามทางนี้ไปดึงสามหกสองก็ได้เลขหน้าที่มันออกสามหกส
แน่
<laughs> มันจะออกเป็นลอตเตอรี่ออกเป็นลอตเตอรี่
องทางนี้จะ ฉลาดดึง
ออกเป็นเลขเลขเลขลอตเตอรี่มาตลอด
อื ม งวดนี้ได้เท่าไหร่อะถามจริงพี่ งวดได้กี่ใบ
งวดนี้ได้
สามหมื่นหก
ได้กี่ใบ
สามหมื่นหก
ได้
ทั้งหมดอะสามหมื่นหก
สิบ สิบห้าสิบไอสิบหนึ่งห้าได้ได้มาสิบสองใบ
หนึ่งห้าได้สิบสองใบ
ครับแล้วก็เลขเลขหน้าได้มาสามใบ
เลขหน้าได้มาสามใบ
ครับ เลขหน้า
โอ้แสดงว่าถูกทุกงวดจริงๆนะตามมา
ครับสามงวดสามงวดซ้อนเลย
สามงวดซ้อน
สี่งวดแล้ว
สี่งวดงวด
งวดที่สี่อันนี้งวดที่ห้าแล้วอ่ะ
ครับแต่นี่แหละงวดที่สี่งวดที่ผ่านมา
งวดที่สี่อ๋อ
รอบนี้จะเป็นงวดที่ห้าถ้าถูก
งวดที่ห้า
ไม่ถ้าว่าตามถูกอะถูกก่อนนักข่าวมาทำอีก
ครับ ครับถูก
ถูกก่อนเยอะนะครับ
ถูก
<laughs> จ้า
นักข่าว
เจ็ดศูนย์ก็ถูก
ทีมงานเราเพิ่งรู้เนาะ
ใช่
ถูกเจ็ดศูนย์ก็ถูกถูกไอ้นั่น
อืม
ถ้าตามถูกอะถูกมาก่อนแล้ว <laughs>
ก็ถูก ถูกมานะ
อ๋อ
ก็อย่าลืมวันที่ยี่สิบเก้าแล้วกันเพราะที่ตรงนี้มันรู้สึกว่านั่นหน่อยก็
ยี่สิบเก้า
ก็วันนั้นก็ไหว้
สิบแปดกับยี่สิบเก้า
สิบ สิบแปด สิบแปดได้หัวหมู
เอาวันที่ไว้ก่อนวันดีๆ
วันนั้นก็ไหว้หูเมื่อวันที่สิบแปดไหว้หัวหมูสี่
สิบ
หัวหมูสี่หัว
หัว
โอ้ได้เลขอะไรไว้หัวหมูวันนั้น
ได้แปดตัวเดียว
ได้เลขเป็ดตัวเดียว
แปดตัวเดียวตัวเดียว
ครับ
มีเป็ดตัวเดียวเองบอก
ครับในในหัวในหูในหูหมูมีแปด
อืม
อ๋อ
ตัวเดียว
ก็เอา
มีมีใครเห็นเลขอะไรไหมไม่มี
เอา
ก็ไม่มีมีแค่นั้นแหละ
ก็จุดธูปเสียงท้ายก็สองห้าหนึ่ง
ก็ สองอันหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
ครับ
จ้ะ
ลูกทูบ
อ๋อ
ธูปเสียงท้าย
กำยานทูบนี่
ธูปกำยาน
อ๋อสองห้าหนึ่งจุดธูปเสียงทายได้สองห้าหนึ่งเอ๊ะไม่ใช่จะเลขเก่านี่บ่
ทูบ ครับ ครับ
<laughs> สองห้าหนึ่งแล้วก็ไม่รู้